สวัสดีค่ะ Nissan Sunny Neo นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ รถสวยๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ มีตำหนิบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ สีสันภายนอกนะคะ ทุกท่านยังใช้ได้อยู่นะคะ ยังโอเคอยู่เลยค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เครื่องดีสมบูรณ์ดีมากๆเลยนะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ รถยนต์คันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะ แต่ว่าแจ้งยกเลิกไปแล้ว ห้า ปีด้วยกันนะคะ ทุกท่าน ไม่มีปัญหาการใช้งานนะคะ สามารถขับได้สบายสบายค่ะ นิ่มนวลสบายชิวๆเลยนะคะ วิ่งทางไกลได้เลยค่ะ ไมล์อยู่ที่ สองแสน กว่าโลนะคะ ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ มีกุญแจรีโมทในตัวนะคะ สองชุดด้วยกันนะคะ เบาะภายในก็เดิมๆเลยค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ทุกท่าน เบาะเดิมๆนะคะ ฟิล์มก็เอ็กต้าคูลรอบคันเลยนะคะ มีลายไม้ ไฟตัดหมอกค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ทุกท่าน กระจกมองข้างก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้ากันได้เลยนะคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ วิทยุ วิทยุใช้งานได้นะคะ มีเสาอากาศวิทยุนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้เช่นกันนะคะ ล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้า ค่ะ ของนิสสันเดิมๆเลยนะคะ ยางดอกยังดีอยู่นะคะ ภาษีพรบเดือนมิถุนาปี หกห้า นะคะ กลางปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ เรื่องภาษีพรบนะคะ ท่านใดสนใจดูรถยนต์คันนี้ได้เลยนะคะ ที่อ่อนนุช สามสิบหก กรุงเทพมหานครนะคะ ทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะคะ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้คุยกันได้นะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจไปรับชมรถยนต์ตัวจริงนะคะ ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจ สามารถโทรติดต่อไปนัดล่วงหน้ากับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ รวมรถมือสอง jk เรามาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ